ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับและเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เงาสมิง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อราวๆยี่สิบปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดน่าน หมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยป่าเขา และวิถีชีวิตยังคงติดอยู่กับธรรมชาติ ความเชื่อ และสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มเพื่อนห้าคน ที่เติบโตมาด้วยกันในหมู่บ้านนั้น ได้แก่ แม็ก โบ๊ท แปม เติ้ล และอ้อ แม็กเป็นคนกล้า ทะเยอทะยานและเชื่อมั่นในตัวเองสูง โบ๊ท คือคนที่เงียบขรึม มีเหตุผล แต่เก็บงำความรู้สึกเก่ง แปม เป็นคนร่าเริง ช่างพูดช่างคุย เติ้ลเป็นคนกลัวง่าย แต่รักเพื่อนสุดหัวใจ และอ้อ เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนที่ทุกคนห่วงใย วันหนึ่ง มีข่าวจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียง ถูกเสือกัดตายกลางป่า บางคนบอกว่าเป็นเสือสมิง เสือที่กลายร่างมาจากคน และยังคงมีจิตวิญญาณมนุษย์ซ่อนอยู่ภายใน พวกเขาไม่ได้ใส่ใจนักจนกระทั่ง คนในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละคน คืนหนึ่ง คุณยายของแปมเล่าว่า เคยเห็นเสือเดินสองขา เดินผ่านหน้าบ้านตอนเที่ยงคืน มันเงียบ แต่ในตาของมันเปล่งแสงแดงจ้า ราวกับจ้องเข้าไปในวิญญาณของคน โบ๊ทเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่มีคนหาย จะมีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ทิ้งไว้ และมันมักจะหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านของคนที่หายไป เติ้ลเริ่มฝันซ้ำๆ เห็นเสือเดินวนรอบบ้านตัวเอง และในความฝันเสือพูดได้มันพูดว่า เอ็งจะเป็นรายต่อไป ทั้งห้าคนตัดสินใจออกหาเบาะแส โดยเข้าป่าไปพร้อมกับพรานเฒ่าคนหนึ่งที่ชื่อลุงเขียว ลุงเขียวเคยเล่าว่า เขาเคยเจอเสือสมิงเมื่อสามสิบปีก่อน มันไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันคือดวงวิญญาณของพรานที่ตายกลางป่า และไม่ได้ไปผุดไปเกิด ในป่าลึก พวกเขาเจอร่องรอยน่าสงสัย ศาลไม้ผุพัง มีเครื่องเซ่น และร่องรอยเล็บยาวฝังไว้บนต้นไม้ กลางดึกคืนนั้น พวกเขาต้องนอนในป่า เสียงเสือคำรามลั่นป่า แป๋มเริ่มละเมอพูดภาษาแปลกๆ และตอนเช้าร่างของลุงเขียวหายไป เหลือเพียงคราบเลือดสดๆ หลังจากเหตุการณ์ในป่า อ้อก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่พูด ไม่ยิ้ม และแยกตัวเดินในป่าเพียงลำพัง จนวันหนึ่ง แม็กแอบตามเธอไป และได้เห็นกับตาว่า อ้อยืนอยู่หน้าเงาเสือดำตัวใหญ่ มันไม่ทำร้ายเธอ แต่กลับมองเธอราวกับสื่อสารกันได้ แม็กเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งคืนหนึ่ง กล้องวงจรปิดที่ติดไว้หน้าบ้านโบ๊ทจับภาพได้ว่า อ้อเดินออกจากบ้านตอนตีสอง และกลับมาตอนตีห้า โดยมีเงาร่างของเสือเดินตามมาด้วย วันถัดมา แป๋มหายตัวไป กลุ่มเพื่อนเริ่มร้าวราน แม็กกล่าวหาอ้อเป็นคนพาเสือมาฆ่าเพื่อน แต่เธอกลับพูดเพียงว่า เขาไม่ได้ฆ่า เขาแค่ปกป้องเรา จากบางสิ่งบางอย่างที่ร้ายยิ่งกว่า คืนนั้นทุกคนรวมตัวกันในบ้านโบ๊ท เสียงคำรามก้องดังมาจากหลังบ้าน ไฟดับพรึบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา แสงจากไฟฉายจับไปที่หน้าต่าง เห็นร่างเสือยืนสองขากำลังจ้องเข้ามา เสียงกรีดร้องดังขึ้น แล้วทุกอย่างก็เงียบไป รุ่งเช้า ตำรวจมาถึง พบเพียงโบ๊ทนั่งตัวสั่นอยู่ในห้อง ไม่มีร่องรอยของแม็ก เติ้ล หรืออ้อ เขาพูดเพียงว่า มันเอาพวกเขาไปแล้ว เสือสมิงนั่นมันไม่ใช่สัตว์ แต่มันเป็นคำสาป หลายปีผ่านไป ไม่มีใครพบร่างของทั้งสามอีกเลย แต่มีข่าวลือว่าในบางคืนจะมีหญิงสาวหน้าเหมือนอ้อ เดินเข้าหมู่บ้าน และทุกครั้งที่เธอปรากฏ มักจะมีเสียงคำรามของเสือตามเสมอ หลายปีต่อมา มีนักข่าวท้องถิ่นได้สืบเรื่องนี้ และพบเอกสารเก่าๆในแฟ้มของสถานีตำรวจ ระบุว่า โบ๊ทเคยเข้ารับการรักษาทางจิต หลังฆ่าเพื่อนตัวเองทั้งสามคน และเขาอ้างว่าเป็นเสือสมิงเข้าสิง ไม่มีใครรู้ว่าอ้อมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ หรือทั้งหมดอาจเป็นเพียงเงาในใจของชายคนหนึ่งที่เก็บงำความลับไว้ตลอดชีวิต และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ